สวัสดีครับก็สู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับและนี่คือช่วงของเวลาไขปมผ่านเลนส์ซึ่งคุณเจอกับผมฟาลุกพลวันนะครับเป็นประจำทางช่อง Police TV ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับวันเสาร์สุดสัปดาห์แบบนี้ติดตามเรื่องราวคดีความครับและประวัติศาสตร์รวมไปถึงในเรื่องที่ยังไขปริศนาไม่ได้นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อที่เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะฮะในอดีตในประเทศไทยนี่แหละครับกับตอนที่มีชื่อว่าเสียงที่ไม่ได้ยินนะฮะเหตุการณ์ครั้งนั้นครับเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับตามลำพังกับเด็กน้อยคนนั้นแต่ว่าผ่านไป สองถึงสาม วันจนถึง สี่ วันนะฮะจนเพื่อนบ้านเนี่ยรู้สึกแปลกๆแล้วก็รู้สึกว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเหมือนจะไม่มีเจ้าของบ้านเนี่ยออกมาจากบ้านเป็นเวลายาวนานแล้วกว่าสี่วันปรากฏว่าครับมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายเกิดขึ้นมาอย่างเช่นเพื่อนบ้านเห็นเงาคนในบ้านที่เป็นเจ้าของบ้านนะฮะก็คือแม่ของน้องคนดังกล่าวเนี่ยเดินวนเวียนไปตลอดช่วง สามสี่ วันหรือแม้กระทั่งเสียงกล่อมลูกแล้วก็เสียงพูดคุยกันภายในบ้านแต่ปรากฏว่าครับในการแจ้งความครั้งนั้นนะฮะก็คือคุณป้าของน้องเนี่ย บุกเข้ามาที่บ้านแล้วก็เข้ามาตรวจสอบนะครับ ตำรวจรวมไปถึงพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ชาวบ้านที่มุงดูอยู่ต่างตกใจครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วกว่าสี่วันแล้วก่อนหน้านั้นในช่วงเวลาสี่วันที่ผ่านมาน้องอยู่กับใครและใครเป็นคนกล่อมลูกและใครเป็นคนดูแลน้องและนี่คือเรื่องราวของน้องกอหญ้านะครับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเรื่องราวจะเป็นอย่างไรช่วงแรกครับเราติดตามจากตัวอย่างรายการกันก่อนเลยครับ เรื่องมันกลายมาเป็นประเด็นตรงที่ว่าในการสัมภาษณ์จากสื่อมวลชนเนี่ยถามความรู้สึกของน้องกอหญ้าเด็กหญิงวัยประมาณสามขวบเศษในตอนนั้นนะครับเธอบอกว่าแม่บอกหนูว่าให้หนูมาหาน้าตำรวจแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ขอไปโรงพยาบาลก่อนและแม่ก็ยังเล่นกับหนูอยู่เลยหรือแม้กระทั่งนะครับหนูอยู่กับใครหนูอยู่กับแม่เมื่อกี้แม่ยังอยู่กับหนูอยู่เลยมันกลายเป็นการสร้างความตกใจและตกตะลึงให้กับผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับเพราะว่าในวันที่เข้าไปพบเจอศพของคุณแม่น้องกอหญ้าเนี่ยเธอมีสภาพที่เสียชีวิตมานานกว่าสี่วันแล้วคือสภาพศพนี่คือบวมอืดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าในช่วงเวลาสี่วันที่ผ่านมาครับ มันก็มีชาวบ้านเนี่ยที่อยู่บริเวณใกล้ๆกันบอกว่ายังเห็นเงาคนเนี่ยเดินไปชงนมไปเดินไปล้างจานแล้วก็วิ่งเล่นกับลูกอยู่เลยแล้วก็ที่น่าตกใจกว่านั้นครับน้องกอหญ้าเนี่ย ออกมาจากห้องนอนได้ยังไงทั้งๆที่ห้องนั้นนะครับมีการล็อกกลอนเอาไว้แล้วก็รวมไปถึงประตูมุ้งลวดด้วยถึงสองชั้นแต่ปรากฏว่าน้องสามารถปีนออกมาจากห้องได้ยังไงต้องมีคนเปิดให้หรือไม่อย่างไรมันกลายเป็นปริศนาเรื่องของความเชื่อมากมายนะครับซึ่งวันนี้เราจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังและที่สำคัญนะครับแม่ของน้องกอหญ้าเธอเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรมีคนมาฆาตกรรมหรือไม่และทำไมเธอถึงยังเป็นห่วงลูกได้มากขนาดนี้จนถึงที่เรียกได้ว่าวิญญาณของเธอนั้นยังไม่ไปไหนตลอดระยะเวลากว่าหลายปีด้วยกันนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวนี้แล้วก็บอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าเราต้องใช้วิจารณญาณนะฮะในการติดตามรับชมด้วยครับ
ไขปมผ่านเลนกรณีคดีของน้องกอหญ้าซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจและได้รับความสนใจจากสังคมไทยอย่างกว้างขวางครับโดยเฉพาะผู้ที่สนใจเรื่องของโรคหลังความตายเป็นพิเศษ กรณีที่เด็กหญิงวัยสี่ขวบนั้นคือน้องกอหญ้านอนเฝ้าศพของแม่ที่เสียชีวิตภายในบ้านเป็นเวลาหลายวันก่อนที่ผู้คนนั้นจะรู้ตัวเหตุการณ์นี้ครับน้องกอหญ้าถูกพบอยู่ข้างศพของแม่เรื่องราวความน่าประหลาดใจเกิดขึ้นก็คือน้องกอหญ้ายังใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติเหมือนมีคนคอยมาเล่นและคอยป้อนนมให้ตามปกติครับ ซึ่งกว่าคนจะได้ทราบก็เป็นเวลาหลายวันด้วยกันนะฮะสำหรับแม่ของน้องกอหญ้านั้นเสียชีวิตจากอาการป่วย จนกระทั่งนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีการขาดการติดต่อจากญาติและเพื่อนฝูงไปหลายวัน จากการรายงานที่ได้รับน้องกอหญ้าได้อยู่กับศพของแม่โดยที่ไม่ทราบว่าแม่ตัวเองได้เสียชีวิตแล้วโดยเธอยังคงใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านตามปกติและไม่ได้ออกไปขอความช่วยเหลือจากใคร ทำให้เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสะเทือนใจ แล้วก็เรียกความสนใจจากสังคมนะครับถึงความลำบากและความเปราะบางของเด็ก ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนั้นแต่หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบว่าการเสียชีวิตของแม่เกิดจากเหตุการณ์รุนแรงนะครับหรือว่ามีการกระทำทางผิดกฎหมายใดๆที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมซึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นการเสียชีวิตจากสาเหตุธรรมชาติในตอนนั้นเองสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์หรือสวพเก้าหนึ่งได้รับแจ้งจากคุณเฉลิมรัตน์วงศ์พฤษซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในซอยประชาอุทิศ สี่สิบสี่ แยก หก บ้านเลขที่ แปดสิบหกทับสี่ร้อย สามสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นครับ ภายในห้องนอนชั้นที่สองของบ้าน พบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งราย อายุประมาณ สี่สิบ ปี สวมชุดนอนสีขาว และนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน โดยที่มีเด็กหญิงอายุประมาณ สี่ ขวบนอนกอดศพอยู่ข้างๆ ในตอนนั้นเองพันตำรวจตรีทรงวุฒิ เชื้อพลากิจ สารวัตรสอบสวนสน.ราชบุรณะ ก็ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ว่าหญิงที่พบว่าเสียชีวิตแล้วคือนางอ่อนนัดดา ไทยสกุลทอง ทราบอายุต่อมาในณขณะนั้นก็คืออายุ สามสิบหก ปี และเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ วัน ข้างศพพบลูกสาวของผู้ตายที่ชื่อว่าเด็กหญิงกฎชกรไทยสกุลทอง อายุน้องกอหญ้าตอนนั้นครับ อายุ สาม ปี เฝ้าศพอยู่ไม่ห่าง และภายในบ้านก็ไม่มีร่องรอยของการรื้อค้นทรัพย์สินแต่อย่างใด จากการสอบถามเพื่อนบ้านทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเห็นเด็กหญิงเนี่ยเดินอยู่บนชั้นบนของบ้านเพียงคนเดียว และไม่พบแม่ของเด็ก ประกอบกับผู้ตายเนี่ยไม่ไปทำงานมาแล้วหลายวัน จึงเรียกพี่สาวผู้ตายมาตรวจสอบ และเมื่อเปิดประตูเข้าไปในบ้าน ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า และเมื่อได้ขึ้นไปดูที่ห้องนอนชั้นที่สองนะครับของบ้าน ก็พบศพผู้ตายพร้อมกับลูกสาว ดังที่ปรากฏในภาพแล้วก็ที่เป็นข่าวนั่นเองครับ ทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวนะครับสอบถามไปยังน้องกอหญ้าว่าออกมาจากห้องนอนได้อย่างไร น้องกอหญ้าก็ตอบไปว่า เมื่อกี้แม่เปิดประตูให้หนู ให้หนูเนี่ยออกมาหาอาอี แล้วก็ยังเล่นกับหนูอยู่เลย เรื่องนี้ครับสร้างความประหลาดใจให้กับผู้สื่อข่าว และเพื่อนบ้านที่มายืนมุงดูว่าเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อนางออนนัดดาได้เสียชีวิตไปแล้ว แถมประตูห้องก็ยังล็อก ประตูมุ้งลวดด้านหน้าก็ยังล็อกอยู่อีกด้วยซึ่งเรื่องนี้ยิ่งทวีคูณความเชื่อเข้าไปอีกนะครับ ตรงป้าของน้องกอหญ้าที่รับดูแลน้องกอหญ้าในเบื้องต้นไป แน่นอนนะครับบอกว่าน้องสาวเนี่ยก็คือแม่ของน้องกอหญ้ามาเล่นกับลูกทั้งคืนครับ พอป้าดุว่าจะไม่เลี้ยงลูกให้นะ กลิ่นคาวๆก็ได้หายออกไปจากบ้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางจุฑามนไทยสกุลทอง ซึ่งเป็นป้าของน้องกอหญ้าหรือพี่สาวของผู้เสียชีวิต ก็บอกว่าเมื่อเอาน้องกอหญ้ามาเลี้ยงดูที่บ้านครับพบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นน้องสาวมาหาลูก แล้วก็มาเล่นกับลูกตลอดทั้งคืน จนตนเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอน บอกกับนักข่าวว่าเหมือนจะได้กลิ่นตลอดเวลาเลย เหมือนมีกลิ่นน้ำเหลืองตลอดเวลา เป็นกลิ่นคาวๆ พอตอนเช้าก็ถามน้องกอหญ้าว่า แม่มาหาไหม น้องก็บอกว่าเมื่อคืนนี้หม่าม้ามานอนกอดด้วยทั้งคืน ก็บอกน้องสาวไปว่าอย่ามาทำแบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ช่วยดูลูกจะให้ลูกไปอยู่ที่อื่น จะเอาไปให้คนอื่นเลี้ยง ป้าของน้องกอหญ้าบอกว่า พอเริ่มทำเสียงดุๆใส่ ก็เหมือนเขากลัวนะ ก็ไม่ได้กลิ่นอีกเลย เรื่องราวของน้องกอหญ้านอกจากจะสะเทือนใจแล้วนะครับแน่นอนว่ายังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณและความเชื่อทางไสยศาสตร์ในสังคมไทยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ด้วยโดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับเรื่องทางไสยศาสตร์แล้วก็เรื่องของการผูกดวงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่กลับมาฮอตฮิตกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาลองวิเคราะห์ตามหลักของทางความเชื่อและทางไสยศาสตร์นะครับทำไมแม่ถึงยังคอยวนเวียนอยู่กับน้องกอหญ้าไม่หนีไปไหน จากการวิเคราะห์เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าการเฝ้าศพตามความเชื่อของคนไทยบางส่วนการที่น้องกอหญ้าเฝ้าศพแม่โดยไม่รู้ตัวอาจถูกมองว่าเป็นการที่วิญญาณของแม่ก็ยังคงอยู่เพื่อคอยดูแลลูกไม่ยอมไปไหนเพราะว่าห่วงใยลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในกรณีที่คนตายจากไปอย่างกระทันหันหรือว่ามีเรื่องค้างคาใจเช่นการไม่สามารถสั่งเสียหรือว่าฝากลูกไว้กับใครได้ก็อาจจะทำให้วิญญาณของแม่นั้นยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆลูกนั่นเองครับ หรือว่าการไม่เรียกหาความช่วยเหลือในกรณีนี้มีคำถามมากมายนะครับว่าทำไมน้องกอหญ้าไม่ออกไปขอความช่วยเหลือหรือทำไมไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติของบ้านหลังนี้เป็นเวลาหลายวันความเชื่อบางส่วนเนี่ยมองว่าวิญญาณของแม่อาจจะทำให้บ้านเนี่ยดูเงียบสงบแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนื่องจากความรักและความห่วงใยที่มีต่อลูกวิญญาณของแม่เองก็อาจจะกำลังพยายามปกป้องลูกจากอันตรายหรือว่าความทุกข์ทรมานนั่นเองครับ หรือการเรียกวิญญาณ อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะบางคนเชื่อว่าเมื่อคนตายไปแล้วนะครับหากยังมีเรื่องที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าตายอย่างไม่สงบวิญญาณของคนตายเนี่ยก็อาจจะยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้จึงมีการจัดพิธีเรียกวิญญาณหรือว่านิมนต์พระมาทำพิธีเพื่อให้วิญญาณของแม่เนี่ยได้ไปสู่สุคติอย่างกรณีของน้องกอหญ้าเนี่ยเหมือนน้องเองก็พยายามที่จะเรียกแม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยังคิดว่าแม่เนี่ยอยู่ข้างๆตลอดเวลาวิญญาณของแม่ก็เลยยังไม่ไปไหนนั่นเองครับ ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อเรื่องนี้เกี่ยวยังไงสำหรับเด็กเล็กคนไทยในชนบทหรือว่าผู้ใหญ่หลายคนอาจจะเชื่อในเรื่องของแม่ซื้อ นั่นแหละครับแม่ซื้อในที่นี้คือหมายถึงว่าเวลาเราทำอะไรเราก็จะนึกถึงแม่ซื้อหรือแม่ซื้อมาคอยช่วยเราอะไรประมาณนั้นนั่นเองเป็นเทพที่คอยดูแลเด็กตามความเชื่อดั้งเดิมการที่น้องกอหญ้าไม่เป็นอันตรายแม้จะอยู่ข้างศพแม่เป็นเวลานานโดยไม่มีอาหารหรือว่าการดูแลอย่างเพียงพอบางคนอาจจะเชื่อว่ามีแม่ซื้อหรือวิญญาณบางอย่างคอยปกป้องเธออยู่ก็เป็นได้สุดท้ายครับความเชื่อเกี่ยวกับสัญญาณจากคนตายหลายคนเนี่ยเชื่อนะครับว่าคนตายอาจจะพยายามส่งสัญญาณหรือว่าบอกใบ้ให้ผู้ที่ยังมีชีวิตรับรู้เช่นการทำให้คนรอบข้างฝันถึงหรือเกิดเหตุการณ์แปลกๆเช่นเสียงหรือว่ากลิ่นที่ผิดปกติแต่ในกรณีของแม่น้องกอหญ้าไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้บางคนบางกลุ่มเนี่ยเชื่อว่าวิญญาณของแม่ก็อาจจะยังคงอยู่เพื่อดูแลลูกจนกว่าจะมีใครสังเกตเห็นแล้วค่อยจากไปนั่นเองครับแต่เรื่องราวความผูกพันของผู้ตายและเรื่องราวของน้องกอหญ้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่คุณป้าของน้องกอหญ้านางจุฑามนเนี่ยรับเธอไปเลี้ยงดู ก็กลายเป็นว่าเลี้ยงดูได้ไม่เท่าไหร่ครับน้องกอหญ้าก็ถูกส่งไปเลี้ยงดูโดยคุณพ่อแท้ๆของน้องและคุณพ่อเองเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับกับหลายรายการมาแล้วด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่น้องกอหญ้าและเรื่องของความเป็นอยู่จนถึงปัจจุบันจะเป็นอย่างไรต่อนั้นในช่วงหน้าเราจะกลับมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันต่อนะครับ
ต้องยอมรับนะฮะว่าเรื่องราวของความเชื่อไม่ว่าจะเป็นโลกหลังความตายนะครับแล้วก็รวมไปถึงผีสางเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับยิ่งโดยเฉพาะแม่ของน้องกอหญ้าเองที่ยังคงมีห่วงเพราะว่าเธอก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับที่ดูแลน้องกอหญ้ามายาวนานตลอดช่วงเวลาที่แม้จะเสียชีวิตไปแล้วนะฮะน้องเองก็ยังคงร้องเรียกหาแม่ตลอดเวลาสี่วันนะครับมันก็เลยเป็นปริศนาครับที่หลายคนสงสัยกันว่าทำไมน้องถึงดูไม่ผอมไม่ซูบทั้งๆที่อดอาหารมายาวนานถึงสี่วันหรือเงาที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยว่าแม่เดินไปชงนมหรือมีเสียงกล่อมเด็กที่ดังออกมาจากบ้านเนี่ยมันมาได้ยังไงหรือเป็นแค่เรื่องของหูแว่วหรือเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่านะฮะมันก็เป็นเรื่องราวปริศนาที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันเองเนี่ยน้องกอหญ้าและคุณพ่อนะครับที่ปัจจุบันก็มารับน้องไปเลี้ยงดูแล้วเนี่ยไปออกรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของอ่าผีแล้วก็เรื่องความเชื่อต่างๆมากมายนะครับก็ยังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะและที่สำคัญนะครับน้องกอหญ้าเองก็ยังพูดถึงแม่เหมือนกันว่าในครั้งนั้นหนูจำได้ เรียกว่าทุกอริยบทแล้วก็ทุกเหตุการณ์นะครับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงตลอดสี่วันที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับแม่จะยังคงอยู่กับน้องหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญนะน้องจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ คุณแม่ถ้าพูดถึงตามความเชื่อจะไปเกิดแล้วหรือไม่อย่างไรจะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะช่วงหน้าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อครับ
หม่าม้าไม่สบายนอนอยู่บนบ้านหม่าม้ามีเลือดไหล น้ำเสียงใสๆของเด็กน้อยตอบเมื่อถามถึงแม่ แต่ร่างที่มอมแมมนั้นทำให้ป้ายิ่งร้อนใจจึงปีนประตูรั้วเข้าไปยังภายในบ้านและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าร่างแม่ของน้องกอหญ้าเริ่มบวมอืดมีน้ำเหลืองไหลนองพื้นในสภาพคว่ำหน้านาฬิกาข้อมือยังถูกสวมเหมือนอยากจะหยุดเวลาทุกอย่างไว้ ความตายที่แม่ไม่คาดคิดมาไวจนแทบตั้งตัวไม่ติด โรคลมชักได้กำเริบและพรากเธอไปจากลูกน้อยความห่วงหาไม่อาจพรากแม่ลูกเพราะทุกคืนก่อนรุ่งสางเสียงกล่อมลูกและการทำกิจวัตรประจำวันภายในบ้านยังดำเนินเป็นปกติและเรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกเพราะว่าเพื่อนบ้านยังบอกว่ายังเห็นแม่ของน้องกอหญ้าเข้าครัวและชงนมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเป็นแม่จะทำให้ลูกได้แต่นั่นก็อาจจะเป็นเพียงร่างเงาหรือการลาลับไปจากโลกนี้แล้วก็เป็นได้ เสียงร่ำลือความห่วงใยของแม่ที่มีต่อน้องกอหญ้ายิ่งทำให้ทุกคนขนหัวลุกเมื่อถามน้องถึงการใช้ชีวิตภายในบ้านตลอดสามวันหรือสี่วันที่แม่เสียชีวิต เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นไม่ได้เปิดใช้งานแต่น้องกลับใช้ชีวิตปกติและบอกกับทุกคนว่าแม่คอยชงนมดูแลน้องอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงวันที่ทุกคนมาพบร่างไร้วิญญาณของแม่ น้องก็ยังบอกว่า ตำรวจมาแล้วเดี๋ยวแม่เดินไปส่งหนูนะหนูไปกับเขานะลูกแม่ต้องไปโรงพยาบาล คำบอกเล่าของน้องกอหญ้ายังคงชัดเจนถึงวาระสุดท้ายก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำร่างของแม่น้องกอหญ้านั้นไปชันสูตร ความห่วงหาของแม่และโลกหลังความตายก็ได้รับการเล่าและบอกต่อมาเรื่อยๆจนถึงรายการเล่าผีแห่งหนึ่งที่ได้มีการคุยกับพ่อของน้องกอหญ้าหลังเหตุการณ์ฌาปนกิจร่างของแม่น้องกอหญ้าซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากที่เธออยู่กับป้าได้ช่วงจังหวะหนึ่งน้องกอหญ้าก็ได้ย้ายมาอยู่กับพ่อแท้ๆชีวิตของน้องก็เหมือนเด็กทั่วไปครับตั้งใจเรียนตามปกติร่าเริงสดใสเหมือนเด็กตามปกติแต่เรื่องราวความน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่าช่วงค่ำคืนก่อนนอนพ่อมักจะเล่าให้ฟังว่าเขาเองเนี่ยมักจะได้กลิ่นคาว และได้กลิ่นมาตลอดช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่ได้รับเลี้ยงดูน้องกอหญ้ามาบางคืนก็จะได้ยินเสียงนะครับเป็นเสียงกล่อมเด็กหรือว่าเสียงร้องเพลงเป็นจังหวะเรื่อยๆดังแว่วๆอยู่ในหูทุกสิ่งทุกอย่างครับดำเนินต่อไปอีกนานนับเป็นปีเลยทีเดียวจนถึงปัจจุบันครับเหตุการณ์นี้ผ่านมานานเกือบสิบสองปี คุณเบือกสามีของผู้ตายหรือว่าพ่อน้องกอหญ้าครับก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าในรายการ The Ghost Radio พร้อมบอกเล่าเบื้องหลังความรักความอบอุ่นและสายใยรักระหว่างแม่และลูกถึงแม้แม่จะจากไปแล้วแต่วิญญาณของเธอยังคงอยู่ร่วมชายคาเดียวกันจนกระทั่งวันสุดท้ายที่ร่ำลากันก็มาถึงครับ คุณเบือกเล่าว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะนำเรื่องนี้ไปเล่าผ่านรายการผีแต่อย่างใดเพียงแต่ว่านึกถึงเขาและวันหนึ่งเนี่ยลูกโตขึ้นก็อยากให้ลูกเนี่ยได้กลับมาฟังเรื่องที่เล่าหรือวันหนึ่งเราจากไปเขาจะได้นึกถึงเรา ความจริงน้องกอหญ้าเนี่ยเรียกได้ว่ารับรู้ทุกอย่างครับทุกเรื่องด้วยแล้วก็จำเรื่องราวได้ทั้งหมดถึงแม้ตอนนั้นเนี่ยเขายังเป็นเด็กอายุแค่ประมาณเกือบสามปีก็คือสองปีสิบเดือนครับ แต่ว่าสิ่งที่ผิดสังเกตอย่างเด่นชัดเลยก็คือเสื้อผ้าน้องกอหญ้าในวันที่เจอเต็มไปด้วยเลือดเพราะว่าเขานั้นกอดศพแม่แต่ว่าหน้าตาผิวพรรณของน้องเนี่ยไม่ได้ดูโทรมไม่เหมือนเด็กหิวโซ ไม่มีอาการเพลียใดๆเจ้าหน้าที่ถามน้องกอหญ้าว่าหนูอยู่ยังไง น้องกอหญ้าก็ตอบว่าหนูอยู่กับแม่แม่เป็นคนชงนมให้หนูกินแม่อยู่กับหนูแต่แม่เลือดไหลแม่ไม่สบาย เด็กวัยสองขวบเศษครับบอกกับเจ้าหน้าที่อย่างไร้เดียงสาตอนที่ตำรวจเนี่ยเดินทางมาถึงแม่บอกกับหนูว่าตำรวจมาแล้วเดี๋ยวแม่เดินไปส่งนะหนูไปกับเขานะลูกแม่ต้องไปโรงพยาบาลนี่ก็คือคำพูดนะครับของลูกสาวที่คุณเบื้อกเองเล่าในเวลาต่อมาคุณเบื้อกยังเล่าต่ออีกนะครับว่าสิ่งที่ผิดข้อสังเกตอีกอย่างก็คือว่าประตูที่บ้านเนี่ยเป็นแบบบานเลื่อนน้องกอหญ้าตัวนิดเดียวไม่สามารถเปิดเองได้แน่นอนคาดว่าน่าจะมีใครมาช่วยเปิดให้ ชาวบ้านแถบนั้นเนี่ยแทบไม่มีใครเชื่อเลยนะครับว่าแม่ของน้องกอหญ้าจะเสียชีวิตเพราะว่าบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยที่มีกำแพงติดกันจะได้ยินเสียงแม่กับลูกเล่นกันตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงเช้าตั้งแต่ตอนตีห้า แต่พอช่วงสายๆครับ บ้านที่ติดกันด้านหลังก็จะเห็นเธอเนี่ยหรือว่าแม่น้องกอหญ้าครับ มาล้างขวดนม ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นชัดเจนเลยนะ เหมือนร่างคนปกติ บางครั้งเมื่อคนมองเข้าไปในบ้านก็จะเห็นเป็นรูปร่างคนปกติ เดินไปเดินมาภายในบ้าน คุณเบื้อกเล่าว่าผมเสียใจมากๆครับที่ไม่ทันได้ดูแลแม้ว่าเรานั้นจะเลิกลากันไปแต่เราก็ไปมาหากันตลอดเพราะว่าเรามีลูกต้องดูแลร่วมกัน วันที่จัดงานศพแม่น้องกอหญ้า คุณเบื้อกนั่งร้องไห้เหมือนคนบ้าแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปในงานไม่มีใครรู้ว่าผมนั่งจุดธูปไหว้อยู่ข้างนอกในวันที่เผาศพ ผมไม่กล้าเข้าไปในงานไปหาสะพานลอยสูงๆหน้าวัดเพื่อที่จะมองปล่องควันความรู้สึกจากส่วนลึกในใจที่กลั่นออกมาเป็นคำพูดเมื่อนึกถึงอดีตภรรยาที่เสียชีวิตนั่นเองครับ วันที่ได้ลูกสาวมาอยู่ในอ้อมกอดเป็นวันที่เขาแทบไม่มีเงินติดตัวเลย คุณเบือกเล่านะครับว่าช่วงชีวิตเวลานั้นถือว่าเป็นช่วงที่กำลังลำบาก เงินที่หาได้จากการทำงานก็นำไปใช้จุนเจือครอบครัวตอนนั้นพ่อก็ป่วยกระทั่งวันนั้นเองศูนย์ประชาบดีโทรหาเชื่อไหม เขาบอกกับนักข่าวนะครับว่าวันนั้นเนี่ยผมมีเงินติดตัวแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ศูนย์ประชาบดีถามผมว่าคุณเอาลูกมาเลี้ยงได้ไหม ผมอยากเลี้ยงน้องกอหญ้าผมเลี้ยงเขาได้แน่นอนคุณเบื้อกตอบศูนย์ประชาบดีแบบนั้นทันทีแต่หลังจากนั้นครับเขาก็ไปประชุมหารือเรื่องนี้กันต่อส่วนหนึ่งก็เข้าใจว่าเคสลักษณะนี้ที่พ่อแม่เลิกกันเราก็อยู่ห่างกับลูกการที่จะได้ลูกมาเลี้ยงก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับก็เลยต้องมีการประชุมคุยเรื่องนี้กันมาประมาณสามชั่วโมงเขาอาจจะคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยพ่ออาจจะไม่เลี้ยงลูกอีกก็ได้แต่ในใจผมตอบเรื่องนี้ว่าถึงจะไม่มีเงินก็ต้องเลี้ยงลูกคนนี้ให้ได้ผมไม่ได้เป็นคนใจหมาขนาดทิ้งลูกได้ตัวผมไม่อิ่มแต่ลูกต้องอิ่มผมคิดแบบนั้นและคิดว่าทำไมเขาต้องประชุมเรื่องนี้กันด้วยหรือเพราะว่าเราคิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไป คุณเบื้อกเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เคยพูดที่ไหนเลยแม้แต่รายการคนอวดผีซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณเบื้อกก็ได้แต่งตัวใส่ชุดทำงานเรียกว่าแต่งตัวดีระดับหนึ่งจนวันนั้นคุณริวจิตสัมผัสจุดธูปหนึ่งดอกเพื่อที่จะคุยกับแม่น้องกอหญ้านั่นเองครับ ซึ่งตอนนั้นคุณเบื้อกยังเล่าให้ฟังต่อนะฮะว่าเขาเองเนี่ยก็ในใจรู้สึก ห้าสิบ ห้าสิบ แต่พอคุณริวเอียงหูไปเหมือนฟังแฟนผมจากนั้นก็พูดขึ้นว่าเขาเป็นห่วง คุณเบือกรีบตอบกลับไปทันทีอ๋อไม่ต้องห่วงผมครับผมดูแลลูกได้ ซึ่งคุณริวก็พูดต่ออีกว่าเขาไม่ใช่ห่วงลูกแต่เขาห่วงคุณเพราะสภาพคุณก็ไม่พร้อมแต่คุณก็ยังอดทนเอาลูกมาเลี้ยงอีก ผมได้ยินคำนั้นผมร้องไห้ในรายการเลยรู้สึกจุกอกเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เคยบอกใครและเชื่อว่าเธอนั้นยังอยู่จริงๆหลังจากคุณเบือกได้น้องกอหญ้ามาเลี้ยงนะครับทางครอบครัวก็เชื่อว่าวิญญาณของแม่น้องกอหญ้าก็ยังได้มาอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยซึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับที่คุณเบือกเล่าให้ฟังว่าแม่น้องกอหญ้าเนี่ยน่าจะมาเตือนอะไรสักอย่างแต่ว่าแม่เนี่ยพูดผ่านน้องกอหญ้านะครับซึ่งวันนั้นเองเนี่ยคุณเบือกจะขับรถออกไปข้างนอกจะไปไหนสักที่จำไม่ได้แต่อยู่ๆน้องกอหญ้าก็พูดขึ้นมาว่าอย่าไปไม่อย่าไป วันนั้นคุณเบือกจึงอยู่บ้านไม่ไปไหนเลยครับซึ่งถ้าออกจากบ้านก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง
เขาบอกว่าแม่เล็กมา แม่เล็กเขาก็คือออกมา
อืมครับ
บอกแม่เล็กมา ผมเลยออกมาทำไม แม่เล็กบอกว่าแม่เล็กบอกว่าอย่าดื้อให้เป็นเด็กดีนะ แล้วแม่เล็กก็ร้องไห้ ผมก็เลยถามว่าแม่เล็กใส่ชุดสวยเปล่า เขาบอกว่า แม่เล็กใส่ชุดสีดำชุดสีดำเขาว่ากันว่าชุดสีดำคือ ชุดที่เขายังมีห่วงอยู่
ครับ เธอมาแล้วเธอก็นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วตอนนี้ในขณะที่คุณรับน้องกอหญ้ามาเนี่ย คุณมีใครเข้ามาในชีวิตหรือยัง
มีครับ
นี่ไงเขาก็กลับมาเรื่องเดิมอยู่ดี
เขาหึงคุณเรื่องผู้หญิงเหรอ
เขาไม่ได้หึงครับ ก็จะมาอาการเดียวกันว่า
กลัว
กลัวว่าจะดูแลลูกเขายังไง
คือ เอ่อคือกลัวว่าคุณนัทมีคนอื่นแล้วก็คนอื่นจะมาดูแลลูกเขาไม่ดีเพราะว่าตอนนี้กอหญ้าต้องอยู่กับคุณนัทถูกไหมฮะ
ครับ
กลัวอ่ะถ้าตรงๆคือกลัวแม่เลี้ยงจะไปดูแลลูกไม่ดีอย่างเงี้ยแหละ
ครับ ครับ ก็ยังกลัวปัญหาเดิม
อืม สัญญาว่า
จะดูแลลูกคนนี้ยังไง เพราะว่าเขาบอกว่าก็คนนี้ก็มีแล้วถ้าเกิดวันหนึ่ง ถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับ หรือตอนนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ถ้าคุณต้องมีภาระที่รับผิดชอบเป็นชีวิตคนอีกเหมือนกัน
ครับ
คือถ้าคุณมีลูกอีกคนหนึ่งกับแฟนใหม่
อืม
ใช่ไหมคุณหลิว
ประมาณนั้น
ครับ
แล้ว กอหญ้าตอนนี้จะอยู่ยังไง
วันหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนั้นน้องกอหญ้านอนดูการ์ตูนอยู่ข้างล่างของบ้าน จู่ๆก็บอกว่าจะขอขึ้นไปข้างบนห้อง คุณเบื้อกก็เลยแอบขึ้นไปฟังครับ ได้ยินเสียงคุยกันสักพักก็เงียบลง ในห้องเนี่ยไม่ได้เปิดพัดลม แต่เมื่อเปิดห้องเข้าไป ผ้าม่านก็พลิ้วไหวขยับ เหมือนมีอะไรผ่านไป ลักษณะกระเพื่อมกระเพื่อม กอหญ้ามองผ่านผ้าม่านแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็หันมามองหน้าคุณเบื้อก และเข้ามากอด แล้วก็พูดว่า พ่อ แม่ไม่อยู่แล้วนะ แม่มาลา บอกหนูว่า หนูต้องเป็นเด็กดี ขยัน และรักพ่อมากๆ เพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่ดูแลหนูแล้วนะ แม่ต้องไปแล้ว พ่อ หนูไม่เหลือใครแล้วนะ หนูเหลือพ่อคนเดียว หลังจากน้องกอหญ้าพูดกับคุณพ่อนะครับ นั่นคือคุณเบื้อก คุณเบื้อกก็ตอนนั้นเองเนี่ยเล่าให้ทางผู้สื่อข่าวฟังนะครับ ว่าเหมือนคนจะเป็นลมเลยครับ มีอาการวูบวูบรู้สึกใจหาย แม้เราจะไม่ได้เห็นเขา แต่เราก็รู้สึกว่าเขานั้นยังอยู่ตลอดเวลา พอลูกพูดออกมา ผมรู้สึกว่าหลังจากนี้เราจะไม่มีเขาอีกแล้ว ก็รู้สึกใจหาย ในใจก็แอบคิดนะครับ ว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหม ความรู้สึกมันเหมือนตอนหนึ่งที่เขาเคยฝากมาเตือนผ่านลูก ที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหม อย่าไป ไม่ให้ไป ประมาณนั้นเลยครับช่วงท้ายรายการตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่คุณเบื้อกเองเนี่ยทิ้งท้ายฝากเอาไว้ถึงน้องกอหญ้าที่อยากจะฝากถึงลูกในวันที่เติบใหญ่สำหรับอนาคตของลูกสาว คุณเบื้อกเองเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าไม่เคยบังคับเลย แม้กระทั่งการเรียน ไม่เคยส่งให้เรียนพิเศษเพราะว่าไม่อยากให้เขาหมกมุ่นกับการเรียนมากเกินไป สัปดาห์หนึ่งเรียนเกือบ สี่สิบ ชั่วโมงก็หนักพออยู่แล้ว ซึ่งก็อยากจะให้น้องกอหญ้านะครับได้มาติดตามรายการในตอนโต คุณเบื้อกฝากไว้ว่าพ่อไม่ได้อยากให้หนูเรียนเก่ง เป็นอันดับหนึ่งของห้อง แค่ครูสั่งงานทำการบ้านให้เสร็จ วันหนึ่งกอหญ้าบอกว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตส วันเวลาผ่านไป เขาก็มาบอกอีกว่าอยากเป็นเจ้าของร้านเกาเหลา คนเป็นพ่อเองเนี่ยผมก็ไม่เคยหวังอะไรจากลูกครับ หวังอย่างเดียวคือให้เขาเป็นคนดี และบอกกับเขาเสมอว่า อย่าเอาเปรียบคนอื่นปัจจุบันนะฮะน้องกอหญ้าก็เป็นเด็กปกติครับ เป็นเด็กร่าเริงแจ่มใส ไม่ใช่เด็กที่มีญาณวิเศษหรืออะไรแต่อย่างใด แต่ถ้าอนาคตได้ครับได้กลับมาอ่านแล้วก็มาฟังเรื่องราวนี้นะฮะก็อาจจะได้รับความอบอุ่น แล้วก็ความรู้สึกว่าเออคนเป็นคนในครอบครัวเนี่ยก็มักที่จะหวังดีกับเราอยู่เสมอเลยทีเดียวครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับกลับไปมองและให้ความสำคัญกับครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นด้วยละกันนะครับ ขอบคุณการเรียบเรียงข้อมูลบางส่วนนะฮะจากทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์คุณพ่อน้องกอหญ้าในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ข้อมูลบางส่วนจากวิกิพีเดียด้วยนั่นเองครับ
ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของวิจารณญาณส่วนบุคคลจริงๆเนี่ยตามความเชื่อซึ่งใครที่ชอบเรื่องของอ่าความเชื่อแล้วก็เรื่องโลกหลังความตายนะครับก็น่าจะทำให้ใครหลายคนนั้นรู้สึกว่าอยากจะกลับไปรักคนใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมเชื่อแหละว่าจริงๆแล้วเรื่องราวความรักเนี่ยมันก็อาจจะแสดงออกมาทางกายภาพหรือว่าทางร่างกายสีหน้าท่าทางได้ไม่หมดนะฮะหรือบางทีเวลามันอาจจะพรากคนที่เรารักที่สุดไปเนี่ยโดยที่เราเองก็ไม่ทันตั้งตัวมันอาจจะเป็นวิญญาณจริงๆก็ได้ที่คอยสื่อสารกับเราว่าเออฉันยังคงเป็นห่วงเธออยู่นะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความคิดลึกๆทางวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็นได้นะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยยังมีคนคนนี้คอยอยู่ข้างเราอยู่เสมอเลยทีเดียวคุณผู้ชมเคยมีความรู้สึกหรือว่าเคยมีประสบการณ์ด้านนี้มากน้อยยังไงยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างแล้วกันนะครับอยากฟังเรื่องของคุณด้วยแล้วก็อยากจะติดตามเรื่องราวอะไรต่อไปอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรกับประวัติศาสตร์หรือจะเป็นเรื่องราวความเชื่อหรือจะเป็นเรื่องคดีความนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วบ้างแล้วกันนะฮะใน YouTube หรือจะไปคอมเมนต์ในเพจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับทางทีมงานไขปมผ่านเลนส์ก็ขอเป็นกำลังใจนะฮะให้น้องกอหญ้าโตขึ้นมาเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแรงนะฮะแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปแบบมีความสุขกับคุณพ่อด้วยแล้วกันนะฮะนั่นคือคุณเบือกนั่นเองครับก็ขอเป็นกำลังใจในการดูแลน้องกอหญ้าต่อไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้าครับช่วงวันและเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Police TV ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ